เลขไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงตาถึง
ไม่ต้องเล่น
<laughs>
แม่หัวทิพย์เลย
เฮ้ยคุณมี่มีสีฟ้าแน่เลยอ่ะคุณมี่เงียบ
เราจะเดิมพัน
คุณพี่เหรอ
ก็สีเดียวกันจะแลกทำไม
ไหนไหนไหนรัวดูด้วยรัวดูด้วยไหนไหน
ค่าเดิมพัน
ก็สีเดียวกันอ่ะ
ค่าเดิมพันน่ะ เป็นไงล่ะค่าเดิมพันของพวกเจ้าน่ะมันคุ้มกันหรือไม่
ไม่คุ้ม
เป็นไงล่ะ
ไม่มีอะไร
งุย งุย
อุ้ยเปลี่ยนมื
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งุย
อ
เฮ้ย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 
อุ้ยอ้ออ้ออ้อ
เฮ้ยเลือกแบบนี้แปลว่าตัวเลือกเยอะเพราะงั้นถ้าตัวเลือกเยอะไหนขอดูหน่อยไม่เชื่อ
ไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะ
ไหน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 เฮ้ยโมมีของเล่นอยู่
ไหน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 
มีของเล่นกันเหรอคะงั้นขอดูหน่อยได้ไหมอะ
ผมอยากดูด้วย
เฮ้
ต่อกันไปเป็นโทษ
ดูรอบวงกันไปเลย